สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเอ่อ เป็น พระเก๊นะครับเป็นเหรียญหล่อพระเก๊นะครับอ่าเหรียญปั๊มเหรียญหล่อพระเก๊นะครับ อ่าที่ยอดนิยมนะครับอ่าราคาหลักหมื่นถึงหลักล้านเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอ่อเป็น เอ่อ จะมาเอ่อเสนอ เป็นเรื่องของพระเก๊นะครับที่เอ่อ คนโดนเก๊กันเยอะนะครับ ก็เป็นพระที่เอ่อ มีราคาแพงนะครับ แต่ว่าสำหรับพระสี่องค์นี้นะครับเป็นพระเก๊นะครับที่ผมซื้อมาในราคา สิบบาทยี่สิบบาทนะครับซื้อมาเพื่อศึกษานะครับ ก็อยากจะมาแนะนำให้สำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับ เพื่อจะได้รู้จักว่าพระเก๊เป็นแบบไหนนะครับ ก็ เห็นชาวบ้านก็โดน เซียนพระนะครับ หลอกขายนะครับว่าเออพระแท้อย่างนู้นแท้อย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้เป็นชาวบ้านธรรมดาก็หลงเชื่อ ไปซื้อมา ในราคาหลักร้อยหลักพันบ้างนะครับ ก็เป็นที่ น่าเสียดายตังค์นะครับเพราะว่ากว่าจะหาตังค์มาได้นะครับสำหรับ ก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็มาดูพระกันนะครับนี่เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าปีศูนย์ห้านะครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมด้วยนะครับ เพราะว่า ดูที่เนื้อหานะครับนี่เป็นทองเหลืองยังใหม่ๆอยู่นะครับนี่เป็นการถอดมานะครับเบอร์ นี่ส่องดูก็รู้เลยนะครับนี่ เบอร์เลยนะครับนี่ดู ตัวทอก็เบอร์ ดูหน้าตาไม่มีรอยปั๊ม นี่ นี่น่าจะเป็นพระที่เอ่อ ถอดเก๊มานะครับนี่ ดูเบอร์หมดเลยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็อย่าไปซื้อนะครับ เป็นพระเก๊นะครับไม่มีพุทธคุณนะครับ อ่า ถ้าพระแท้นี่ก็จะเป็น พระที่คมมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นพระปั๊มนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ หน้าตาท่านจะคมชัดลึกนะครับอ่าเป็นเสี้ยนๆคม อันนี้เบอร์หมดเลยนะครับนี่ นี่ตัวหนังสือก็ยิกไปกันใหญ่เลยนะครับนี่เบอร์หมดเลยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็อย่าไปซื้อมานะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้จักนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับนี่เป็นชินราชนะครับ ถ้าเป็นแท้ก็น่าจะสร้างราวๆสองสี่ แปด ห้าประมาณนี้แหละครับ หรือไม่ก็สองสี่แปดห้า สองสี่เก้าห้านี่แหละประมาณประมาณนี้แหละครับ นี่ดูได้เลยนะครับนี่เป็นทองเหลืองใหม่นะครับอ่า นี่เป็นทองเหลืองใหม่เลยนะครับอ่าเพราะว่าถ้าเป็นชินราชของแท้ก็จะเป็น เป็นเนื้อทองผสมนะครับอ่า เป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับอันนี้เป็นทองเหลืองใหม่วาวเลยนะครับดู ถ้าเจอแบบนี้อย่าไปซื้อนะครับอ่าวาวๆเนี่ย เนี่ย เรียบๆตึงๆเนี่ยวาวๆเนี่ยมันวาวเนี่ยอย่าไปซื้อนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อมาในราคาสิบบาทยี่สิบบาทเพื่อมาทำคลิปศึกษานะครับดู ดูทองเหลืองก็รู้นะครับเป็นทองเหลืองใหม่นะครับ ทองเหลืองใหม่ มันวาวเลยนะครับนี่ดู นี่ เก๋นะครับ ชินราชองค์นี้นะครับ ถ้าเจอแบบนี้อย่าไปซื้อนะครับเก๋นะครับศึกษาก็ดูที่ความเก่านะครับจะเป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับ จะเก่ากว่านี้นะครับจะไม่มันวาวแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ อันนี้เก๊เยอะมากเลยนะครับ ถ้าแท้ๆนี่ก็เป็นหลักล้านเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทองเหลืองใหม่นะครับนี่ นี่ดูกับวาวมันวาวเลยนะครับนี่ส่องดูก็รู้เลยนะครับนี่นี่ นี่ นี่ก็เก๊เลยนะครับดูนี่ ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่าถ้าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับจะเป็นเก่านะครับเป็นทองผสมนะครับอมส้มอมเขียว อมแดงนะครับ จะเป็นเก่านะครับเพราะว่า เป็นทองเหลืองเก่าที่ผสมไม่ได้สกัดจากโรงงานนะครับแต่ถ้าว่าเป็น ทองเหลืองใหม่ก็จะเป็นทองเหลืองที่เขาสกัดมาแล้วนะครับเป็นทองเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผ่านโรงงานสกัดมานะครับ ไม่ใช่ทองเหลืองโบราณนะครับ ทองเหลืองโบราณก็คือจะเป็นทองผสมนะครับ เกิดจากการผสมของ ทองแดง สังกะสีนะครับจะเป็นของโบราณนะครับ อันนี้เก๊นะครับ ถ้าเจอแบบนี้อย่าไปซื้อนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ ถ้าเป็นหลวงพ่อเดิมจะเป็นหล่อปั๊มนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ เป็นทองเหลืองโรงงานนะครับ อันนี้ก็เก๊นะครับถ้าเจอแบบนี้อย่าไปซื้อนะครับ ถึงจะ ดูสวยดูยังไงก็อย่าไปซื้อนะครับนี่ เป็นทองเหลืองโรงงานนะครับไม่ใช่ทองเอ่อผสมเก่าโบราณนะครับ ถ้าเป็นทองผสมเก่าโบราณก็จะเป็นทองแดงสังกะสีนะครับ จะเป็นอมส้มอมเขียวนะครับ อมแดง จะมีเอ่อหลายมิติครับอันนี้เป็นทองเหลืองล้วนๆเลยนะครับนี่ที่เป็นทองเหลืองโรงงานนะครับ อ่า ไม่มีวันณะของเอ่อเป็นทองผสมโบราณนะครับนี่ ถ้าเจอแบบนี้ก็อย่าไปซื้อเลยนะครับเป็นพระเก๊นะครับ อ่าสำหรับ คนที่ไม่รู้นะครับก็โดนเซียนหลอกขายให้นะครับก็ว่าแบบแท้แบบโน้นแบบนี้นะครับ ผมเห็นมาเยอะนะครับ ผมเป็นชาวบ้านก็โดนมาเยอะนะครับว่าแขวนหลวงพ่อโน่นนี่นั่นนะครับแต่ไปดูจริงๆแล้วมันเป็นพระเก๊นะครับที่ไม่มีพุทธคุณนะครับ เก๊แบบไม่เหมือนเลยนะครับนี่มันวาวเลยนะครับนี่ทองเหลืองโรงงานครับทองเหลืองใหม่ นี่ดูได้เลยนะครับนี่ อันนี้ก็เก๊เยอะมากเลยครับหลวงปู่ทวดถ้าจะเล่นก็ดูให้ดีๆนะครับ ถ้าหลวงปู่ทวดเนื้อจริงๆก็จะเป็น เหลืองแดงดำนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นคมนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญปั๊มนะครับเป็นหลวงปู่ทวดตัวหนังสือก็จะคมหน้าตาท่านจะคมมีมิติเป็นเสี้ยนนะครับ ดูให้ดีเลยนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นหลวงพ่อเงินก็จะดูเก่าเลยนะครับ ของแท้เก่าอันนี้เป็นทองเหลืองโรงงานนะครับ ถ้าเป็นทองเหลืองโรงงานเก๊เลยนะครับ นี่ ถ้าเป็นทองเหลืองโรงงานก็จะเป็นพระเก๊เลยนะครับพิมพ์นี้นะครับนี่ ย้อนยุคก็มีนะครับย้อนยุคก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับแต่ว่าพิมพ์นี้มันเป็นพิมพ์พระเก๊นะครับ หลวงพ่อเดิมก็เหมือนกันนะครับนี่ หลวงพ่อเดินพ่อเดิมนะครับก็จะเป็น เป็นทองผสมโบราณนะครับ แต่ว่าองค์นี้ เป็นทองเหลืองโรงงานนะครับที่ผ่านการสกัดจากโรงงานมาก็จะเป็นพระเก๊นะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็ศึกษาก่อนสะสมก่อนซื้อหานะครับก็อยากมาเตือนคนที่ไม่รู้จักนะครับว่าอย่าเพิ่งซื้อพระนะครับ ถึงจะเป็นราคาห้าสิบบาทยี่สิบบาท ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปซื้อมานะครับเพราะว่ามันเป็นพระเก๊นะครับ ที่ไม่มีพุทธคุณนะครับเอามาใช้ก็ไม่มีพุทธคุณนะครับก็แค่เป็นแค่รูป เหมือนเฉยๆนะครับ นะ ก็ศึกษากันสักนิดนึงนะครับว่าแท้เป็นยังไงเก๊เป็นยังไงนะครับแต่ว่าถ้ามีแบบนี้เก๊เลยนะครับนี่แบบนี้ก็เก๊นะครับนี่ ถ้ามีแบบนี้ก็เก๊เลยนะครับนี่วาววาวทองเหลืองวาววาวใหม่ๆนี่แบบนี้ก็เก๊เลยนะครับนี่ทองเหลืองวาววาวเนี่ยผมขัดดูแล้วเนี่ยวาวแสบตาเลยนะครับเนี่ย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเอ่อ เป็นคลิปที่ศึกษาหาความรู้แนวทางนะครับ สำหรับพระเก๊นะครับสี่องค์นี้เก๊ล้วนๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนโดนพระเก๊ก็อย่าไปซื้อนะครับ ดูไม่เป็นก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับศึกษาก่อนนิดนึงนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับลงไว้ใน YouTube ก็มีนะครับพระแท้นะครับก็ไปศึกษาได้นะครับแต่ว่าถ้ามีแบบนี้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นี่ เก๊เลยนะครับนี่ กำเลยครับเนี่ยเก๊เลยนะครับนี่ดู นี่ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและ สวัสดีครับ